อยู่บ้านเขาก็ หากินลำบากพี่น้องช่วงนี้ เศรษฐกิจก็บ่ดีทั่วโลกแล้วครับ แห่งคนเคยเฮ็ดงานอยู่เขตท่องเที่ยวเนาะ ยังอยู่บ้านอยู่บ้านเมียผมนะอยู่ภูเก็ตนะครับ โรงแรมโรงหลอกโรงแรมปิดกิจการเบิดนะครับอยู่ไสคือกันนะครับอยู่แถว พัทยา อย่างบ้านเขานะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เจอกันเบิดครับ น่าเห็นใจเขาอยู่หรอกครับพวก พนักงานนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องพบกับอุ้มเขยภูเก็ต in in Korea อีกแล้วนะครับกับ YouTuber ใหญ่พี่น้อง <laughs> ฝากกับ YouTuber ใหญ่อีกแล้วพี่น้องครับกาแฟพี่น้อง ช่วงบ่ายครับ นอน หัวก็ลุกนอนเว้นครับ หยุดสี่มื้อนะพี่น้อง มื้ออื่นก็เฮ็ดงานแล้วหรอครับมื้ออื่นวันจันทร์ แหงมีแหงมีแหง เดี๋ยวพาพี่น้องออกไปย่าง ขางคลอง นะครับย่างออกกำลังกายจังหน่อยพี่น้อง พาไปเบิ่งนกเป็ดคือเก่าแหละ <laughs> เบื่อแล้วล่ะนกเป็ดเนาะพี่น้อง พาไปเบิ่งแต่นกเป็ด ดีกว่านั่งเว้าอยู่ในห้องพี่น้องไปเว้าย่างเล่นเว้ากันก็ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ในห้องก็เห็นแต่บรรยากาศในห้องบ่มีหยังหรอก มีแต่กัน ผนังขาวๆพี่น้อง ย่างคุยกันข้างนอกดีกว่าครับ ไปไปพี่น้องไปหาย่างกันครับไป ไปครับ ลุกพี่น้อง ไปพี่น้องครับ มื้อนี้บ่มีแดดพี่น้อง มื้อนี้อากาศ บ่มีแดดสลัวสลัวครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง โรงงานเขตนี่มีแต่โรงงานใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนไทยที่รอสิบินเข้ามาเกาหลีก็ ก็ขอให้ได้โรงงานดีๆก็ยังเขตนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่างน้อยมันก็ มีความเป็นมาตรฐานนะ ส่วนหลายผมก็เห็นเขาเฮ็ดโออยู่ครับเขตนี้ วันธรรมดาอันนี้มันติดตรุษจีนซื่อๆพี่น้อง นี่ครับ พอผมเห็นมีต่างดาวอยู่ แต่ว่าผมยังบ่ทันได้เห็นพี่น้องคนไทยเฮาอยู่เขตนี้นะ ติดโควิดพี่น้องนะครับคนล้อก็ล้อ คนล้อบินเข้ามาเฮ็ดงานก็ล้อกันอยู่น่าสิตกค้างหลายครับ คนสิออกประเทศก็ออกไปบ่ได้ผมก็อยากไปกลับไปพัก คิดฮอดบ้านแล้วพี่น้องสองปีแล้วครับ คิดฮอดลูกฮอดเมียฮอดแม่แล้ว พุ่น พี่น้อง เนี่ยเขามาเฮ็ดงานได้นี่ครับวันหยุดวันอาทิตย์ด้วยนี่ มีโอครับ ส่วนหลายส่วนหลายมีโออยู่ เดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งไปทางนี้ครับ พุ่นอ่ะผมดูพี่น้อง อย่างหน่อยเขตนี่มันก็โรงงานเป็นมาตรฐานดีนะพี่น้อง นะมีแต่โรงงานใหญ่ๆ สร้างบ่ทันแล้วก็มีครับ เบิ่งถนนหนทางเขาพี่น้องกว้างขวางครับ เขตสร้างใหม่เบิดเลยทั้งอันเขตนี่ ฝั่งนี้บ่ทันแล้วพี่น้อง นะครับ ก็ขอ ไอ้พี่น้องคนไทยเฮาก็ขอให้มาตกเขตนี้ก็ถือว่าโชคดีอยู่เด้อครับ พี่น้อง ผมถือว่าโชคดีอยู่ แต่ว่างานโรงงานผมช่วงนี้งานบ่มีครับงานบ่มีโอ งานยังหน่อยอยู่เพราะว่า เพิ่งเพิ่งย้ายโรงงานมาใหม่ๆพี่น้องงานยังบ่ค่อยเข้า เดี๋ยวจักหน่อยมันก็มีแหละครับผมก็เชื่อว่าสิมีอยู่ นะครับ เป็นตาอยู่เด้พี่น้องนะแม่นบ่ พูดอ่ะ มีแต่โรงงานเป็นมาตรฐานหลับไปเอา นะครับ เป็นไดพี่น้อง เป็นตาอยู่บ่ อย่างหน่อยก็มันก็ดูดีละไปผมว่า เขต สร้างใหม่ทั้งเบิดเลยครับ ก็ขอให้พี่น้องคนไทยเฮาได้มาลงเขตนี้แล้วครับเด้ออินชอนครับนี่อยู่อินชอนครับ เขตอินชอนเคยังกูนะครับ อยู่บ้านเฮาก็ หากินลำบากพี่น้องช่วงนี้ เศรษฐกิจก็บ่ดีทั่วโลกแล้วครับ แห่งคนเคยเฮ็ดงานอยู่เขตท่องเที่ยวเนาะ ยังอยู่บ้านอยู่บ้านเมียผมนะอยู่ภูเก็ตนะครับ โรงแรมโรงหลอกโรงแรมปิดกิจการเบิดนะครับอยู่ไสคือกันนะครับอยู่แถว พัทยา อย่างบ้านเฮานะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เจอกันเบิดครับ น่าเห็นใจเขาอยู่หรอกครับพวก พนักงานนะพี่น้องเนาะ ดิ้นรนกัน ทั้งหนี้ทั้งสินทั้งอิหยังสารพัดสารเพเนาะพี่น้อง ความรับผิดชอบแต่ละคนก็หลายพี่น้องภาระหลายนะครับ คิดบ่ตกนะครับเข้าใจอยู่ คิดเห็นเจ้าของก็ เคยเจอสถานการณ์ที่ว่า ยามบ่มีเงินนะพี่น้องนะครับ บ่มีเงินแล้วก็บ่มีงานพร้อมพี่น้อง นะครับ ลำบากลำบากอยู่พี่น้อง นั่นแหละเหตุผลที่ ที่ผมต้องดิ้นรน มาหางานหาเงินนะครับ ถามว่าคือบ่หางานหาเงินอยู่บ้านนะครับ มันบ่พอพี่น้อง ผมหาแล้ว นะครับ คุยอยู่นี่ดีกว่าพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง หาเงินอยู่บ้านเฮามัน มันลำบากพี่น้องแล้วก็ จั่งใดล่ะถ้า คือจั่งผมว่ามัน ผมมีโอกาสที่สิมานี่ได้เนาะมีความสามารถที่สิมาได้อยู่ครับ ก็เลยตัดสินใจมาเนาะครับ มันดีกว่าบ้านเฮา เหตุผลหลักๆนะพี่น้องหาเงินได้ไว แล้วก็ที่แล้วก็ผมก็หาเงินคนเดียวเป็นเสาหลักคนเดียวพี่น้อง บัดที่นี่ มาหาเงินเกาหลีมันก็ค่าแรงมันก็ สูงกว่าบ้านเฮาหลายเท่านะครับ อันนี้เว้าเว้าเว้าซ้ำกับคลิปก่อนหรอวะนี่ <laughs> เว้าซ้ำกับซ้ำต่อพี่น้องผู้เฮาเฮาพี่น้องลางคนก็บ่ทันได้ฟังเนาะ นั่นล่ะ แล้วมันก็ประหยัดเวลานะพี่น้องเฮาใช้เวลาเท่ากันแต่ว่าเฮาได้เงินเงินหลายกว่ากว่าอยู่บ้านเฮาพี่น้องจังเดือนนึงเอาเดือนเดือนนึงกับ เดือนนึงบ้านเฮากับเดือนนึงเกาหลีนี่ค่าแรงต่างกันหลายเลยพี่น้อง ขั้นต่ำก็เกือบห้าหมื่นแล้วทุกมื้อนี่นะครับพี่น้องค่าแรงอยู่ในเกาหลีนะครับหากเกือบห้าหมื่นบาทบ้านเฮานะ นะครับ มันก็เลย มันก็เลยเป็นตามาอยู่พี่น้องนะครับ แต่ถ้าผู้ใดมีการมีงานอยู่ แล้วว่ามันมีความมั่นคงในในอนาคตของของเฮาก็ ก็บ่เป็นตามาก็บ่ต้องมาดอกพี่น้องนะครับเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ ตอนมันอาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นอยู่ก็ทนไปไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีเองนะครับถ้าว่างานที่มันมีความมั่นคงนะพี่น้อง นะครับถ้าผู้ใดมี มีงานเฮ็ดอยู่นะครับ เป็นแต่มีความมั่นคงก็เฮ็ดเฮ็ดต่อไปนะครับ ถ้าผู้ใด อยากมาหางานหาเงิน อยากอยากมันดีกว่าเก่า ผมก็ว่าเกาหลีก็เป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะครับ อากาศมันอุ่นมื้อนี้คนคนออกมาอย่างหลายอยู่พี่น้อง เพราะฉะนี้นั่งตกปลาอยู่ ขนาดเรานั่งรถเข็นเราก็ยัง อุตส่าห์ออกมาเด้อพี่น้อง นกเป็ด นกเป็ดมาลงอยู่ เบิ่งอีกอยู่บ่ เอาเบิ่งก็เบิ่งซะนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อันนี้อันนี้คล้องใหญ่พี่น้องคล้องใหญ่ คุณพี่น้อง นกเป็ดมาลงคือเก่าเหรอครับ คุณนะ ทั้งนกเป็ดทั้งนกเจ้า เอาเอาละ สั่นละพี่น้องผู้ใด อยากมาเฮ็ดงานเกาหลีกับผมก็แนะนำให้มาถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าเนาะพี่น้อง คันมาผิดกฎหมาย มันก็แล้วแต่แล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันดอก ผู้ใดก็อยากมาหาเงิน คันว่ามาถือกฎหมายเอิ้นมาผิดกฎหมายมันก็ได้มาเร็วอิหยังจั่งซี้นะก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงบ่ผ่านตม พอแต่บ่ผ่านตมก็ มันก็ยากไปอีกเด้พี่น้อง เราสิไปสมัครสอบ ก็บ่ได้เด้บัดทีนี้ มันยากไปอีกมันเสี่ยงกว่ากันนะครับ ผมก็แนะนำให้มาถูกกฎหมายดีกว่าพี่น้อง หาข้อมูล ถามถามพี่ถามน้อง หมู่บ้าน เดียวกันนะที่เขา คนเขาเคยมาเกาหลีที่เขาเคยมาถูกกฎหมายไปถามเขาเบิ่งนะครับ ก็สิมีอยู่ไสเขาก็สิมาเกาหลีเบิดแล้วล่ะพี่น้อง นะครับอยู่ไสก็มีดอก ไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับหาข้อมูล ข้อมูลบ่อึดครับข้อมูลไปเฮ็ดงานเกาหลี search หาเบิ่งใน Google เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮ็ดคนเฮ็ดให้ความรู้ไว้หลายอยู่พี่น้อง นะครับผมก็หาใน Google นี่แหละอิหยังก็ได้ เอาล่ะพี่น้องมาถูกกฎหมายดีกว่าครับ การอยู่การ ดำเนินชีวิตมันก็สะดวกสบายพี่น้อง นะครับสิไปไสมาไสบ่ต้องคอยหลบคอยซ่อนนะครับ เจ็บป่วยมามันก็ต้องมันก็ยังมีสวัสดิการอิหยังคุ้มครองอยู่แน่เนาะครับก็ยังดีกว่าเด้ พอแต่มาผีนี่เป็นหยังมาก็ยากเด้พี่น้อง อยู่ไสก็คอยระหวาดระแวง พี่น้องคนบ่มีวีก็ ให้ระวังตัวเอาเนาะครับ บ่ได้ว่ากันดอกครับแต่ว่าก็คือคำแนะนำนะถ้าเป็นไปได้ก็ให้มาถูก ถูกต้องดีกว่าเนาะครับ บ่มีผู้ใด อยากมาแบบผิดกฎหมายหรอกครับนะครับถ้าเป็นไปได้นะ บางคนก็อายุหลายอายุเกินจังซี่เนาะครับ ผู้ใดก็ดิ้นรนมาหาเงินกันสุคนนะครับ มาถือกฎหมายมันก็ ใส่เวลาจักหน่อยใส่ความอดทน ใส่ความอดทนนะครับ รอเวลาเรียนภาษาอย่างเนี้ย รอสอบรอขั้นตอนหลายอย่างนะครับ ระหว่างที่รอเขาก็หางานไปเฮ็ดไปพร้อมพี่น้อง มีทุนแน่ก็หาขายของไปนะครับขาย หมูปิ้งขายลูกชิ้นขายหยังขายได้เบิดพี่น้องนะครับหาขาย ไปเซาที่นาเซเว่นนาหยังก็ไปหาเซาได้ครับ นะครับ พอได้คันคันเฮาสิหานะครับ เฮ็ดได้เบิดล่ะพี่น้อง มีทุนหน่อยก็เฮ็ดไปตามหน่อยซะก่อนพี่น้องพอได้ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฮานะครับผมก็เฮ็ดจังซั่นล่ะอยู่บ้านนะครับ ช่วงที่รอรอเกาหลีนี่ ผมก็ขายซาน้ำซากาแฟอยู่อยู่อั่นภูเก็ตพี่น้องพอได้ประทังชีวิตนะครับ ก็ต้องเฮ็ดจังซั่นล่ะครับ ผมหาหลายหนทางนี่ตอนผมอยู่บ้านช่วงที่รอน่ะ ปีนั้น เกาหลีบ่เปิดทั้งปีนะครับ ผมผมหวังสิมาเกาหลีนะ ทุนก็เบิดนะพี่น้องนะครับบ่แม่น ยากอยู่นะครับ ก็ต้องหาแนวเฮ็ดให้ได้ครับ ผมเทิงเฮ็ดไอ้อิหยังอะ เฮ็ดงานใหม่นะ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์แล้วก็โพสต์ในเฟซเฮ็ดตั้งเพจขึ้นนะครับ ผมก็เฮ็ดขาย ก็เออก็ก็ซอยได้อยู่นะครับแต่ว่า คันผมสิเฮ็ดเป็นอาชีพเลยมันมันยากพี่น้อง ผมสู้บ่ไหว นั่นเฮ็ดผมเฮ็ดคนเดียวนะครับ แล้วก็ ผมก็บ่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 เก่งนะ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆพวกตู้ ตู้ทีวีตู้ลิ้นชักหยังผมก็เฮ็ดไปพอได้ขายนะครับ มันก็เฮ็ดโดนเฮ็ดผู้เดียวต้องเฮ็ดมันเป็นงาน งานละเอียดเนาะพี่น้อง เปิดหมู่เพิ่นตกปลา นั่นแหละครับพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเอาเงินคนก็เฮ็ดให้มันดีๆนะครับเฮ็ดหยังก็ได้ บ่ว่าค้าขาย การสิอยู่ การเฮาสิอยู่ได้ค้าขายได้ก็ต้องซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์มี บ่โกงเขานะครับพี่น้องหัวใจสำคัญเลยล่ะ แต่มันผมขายน้ำนะ ให้ลูกค้าไปเฮ็ดน้ำเหี้ยเฮ็ดน้ำขวบกลางทาง ผมส่งให้ใหม่ฟรีนะครับ ผมเอาใจขนาดนั้นเลยครับพี่น้อง เปิดมาซิดเบ็ดกันพี่น้อง มานั่งซิดเบ็ดกัน เป็นตะมวนอยู่เด้อล่ะ ว่างๆโอ้ แต่ผมบ่ฮู้ว่าเขาใส่เงี้ยอีหยังนะ นั่นล่ะพี่น้องเอา มาเลี้ยงหาอยู่หากินเฮาต่อ นั่นล่ะพี่น้องช่วงที่อยู่ก็ หาอาชีพเฮ็ดไปพี่น้อง เรียนภาษาไปนำ เดี๋ยวก็ได้มาเองอะครับสู้เอาพี่น้อง นั่นล่ะ คันคัน อยากไปเฮ็ดงานก็ตั้งใจเอาพี่น้อง อยู่ไสก็เรียนภาษาได้ครับตะกี้ ผมอยู่เฮ็ดเฮ็ดสวนอยู่บ้านเนาะอยู่บุรีรัมย์เนาะพี่น้องเฮ็ดสวนแตงพี่น้อง เรียนภาษาได้คือกันครับ ท่องคำศัพท์ในสวนแตงนั่นแหละ <laughs> มีเวลานะครับ มันเฮาเฮาต้องแบ่งเวลาเอาเองพี่น้อง เพราะว่าใจมันตั้งตั้งใจมาแล้วนะมันก็ต้อง ต้องเฮ็ดให้ได้คือ ต้องเฮ็ดให้ได้นะครับเพราะว่า มันสิลงทุนเสียเปล่าพี่น้องคันตั้งใจสิมาแล้วเนาะผมก็แนะนำจั่งซี้ล่ะ คันตั้งใจสิมาคือเอาครับ เอาให้ได้มาให้ได้ครับ เพราะว่าคัน คันเฮ็ดล้อๆแหละๆเฮ็ดเล่นเล่นหัว เสียถิ่มเบิดครับเสียทุกอย่างพี่น้องเสียฮอดเวลานะครับ เวลาที่สะสมมา ตั้งใจ เรียนมานั่นเปล่าประโยชน์เด้อครับ ที่แน่ๆมีความตั้งใจเกิดขึ้นแล้ว มีทางเดียวเลยนะครับ ต้องสอบให้ได้สอบให้ผ่านอย่างเดียวเลยนะครับ สิได้บ่เสียเวลานะครับ สิบ่ได้เสียเงินเสียทองหลายนะครับ ทั้งค่าสมัครเรียนแน่ค่าหยังแน่นะครับ อันนี้พูดถึงว่าคนเขาเรียนเขาเรียนในโรงเรียนเนาะ คนเรียนเองก็บ่เสียหลายปานใดบ่ บ่เสียหายนะครับ ผ่านคันบ่ผ่านก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับสิได้แก้มือใหม่นะครับ ผมก็เรียนเองนั่นล่ะ ก็ตั้งก็เอาเต็มที่ล่ะไปเวลาซ้อมเวลา ท่องหนังสือเวลาหาคำศัพท์นี่นะครับทุ่มเทเวลาเต็มที่ พอสมควรแล้วพี่น้องผมก็สิย่างกลับแล้วล่ะครับ ว่า มันสิไกลอันนี้ก็ย่างมาไกลแล้วพี่น้อง ย่างกลับแล้ว ก็นั่นล่ะพี่น้องก็ อย่าลืมนะครับก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่นะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งใหม่ กดติดตามให้ผมนะพี่น้องฝากหน่อยด้วยครับ ขอบขอบคุณอย่างคักเลยครับ นะครับ เฮ็ดบุญกันไปพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญคือกันพี่น้องบ่ต้องไปวัดนะครับเงินก็บ่เสียพี่น้องนะครับ บ่ต้องใส่ซองครับ ได้บุญเลยกดกดปุ๊บ ได้บุญทันทีเลยพี่น้องเกิดบุญเลย นะครับเฮ็ดหยังได้บุญเบิดพี่น้อง การให้นะ นะครับ การให้ได้บุญผู้รับก็มีความสุขนะครับ ครับผมนี่กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็ กดติดตาม ผมก็มีความ มีความสุขใจนะครับ ดีใจมีกำลังสิได้เฮ็ด หาคลิปหาหยังมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จะเขาอยากเบิ่งบ่ล่ะ <laughs> เบิ่งโลดพี่น้องนะครับ มีหาเตือเรื่องมีสาระผมก็สิหามาให้ฟังสู่ฟังมีข่าวสารอหย่างนะครับตอนนี้ คนก็ติดตามบ่หลายปานใดพี่น้องสามล้านหกแสนคนอยู่นะครับ สามล้านกว่าอยู่ตอนนี้ <laughs> ถ้ามีหลายกว่านี้เดี๋ยวผมก็สิหาสาระหาข่าวสารมาลงนะครับตอนนี้มันผมก็ลงคลิปให้มันหลายๆซะก่อนนะครับพี่น้องยังใหม่อยู่พี่น้องยังใหม่อยู่ครับ ให้กำลังใจพี่น้องทุกคนนะครับที่อยากไปเฮ็ดงานเกาหลีนะครับ ก็แนะนำอยู่นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมีงานประจำอยู่มีงานที่มีความมั่นคงนะครับ มันก็แล้วแต่บุคคลนะครับพิจารณาเอานะครับพิจารณาตัวของเอา ว่ามันคุ้มกันบ่ รายได้ของเขา มันเพียงพอพอบ่นะครับ คนเขาจบจบสูงเขาก็ยังได้ได้ลาออกจากงานประจำมาเฮ็ดงานเกาหลีอยู่กับหลายคนนะครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเหตุผลการใส่เงินใส่จ่ายเงินแต่ละคนมันบ่คือกันนะครับพี่ อันภาระ ภาระแต่ละคนมันบ่คือกันพี่น้องนะครับ ก็ตัดสินใจเอาพี่น้อง ผมก็เฮ็ด คลิปเป็นตัวอย่างเป็นวิทยาทานให้เบิ่งนะครับว่า นะครับเป็นการประกอบการตัดสินใจของพี่น้องนะครับมันอาจสิช่วยได้นะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ต้องดิ้นรนมาเกาหลีนะครับพี่น้อง ก็คือภาระต่างๆนะครับ ที่สำคัญก็ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตเจ้าของ นะครับ <coughs> เป็นทุนหาทุนไว้ กลับบ้านไปก็ไปศึกษาก่อนสิเฮ็ดอิหยังลงทุนนะครับก่อนสิลงทุนเฮ็ดอิหยังก็ เราก็ไปศึกษาหาแนวทางให้มันดีๆซะก่อน สิบ่ประมาทกับชีวิตนะครับ สิบ่ประมาทกับการใช้เงินนะครับ เพราะว่า มันเจอมาแล้วพี่น้องนะครับ ก่อนสิเฮ็ดอิหยังลงทุนเฮ็ดอิหยังนี่ ต้องคิดให้ดีนะครับ คนเฮาทุกคนก็ต้องมีบ้าน มีบ้านอยู่แม่นบ่พี่น้อง ความฝันของทุกคนนะครับ ผมก็คือกันครับบ่ทันมีบ้านอยู่ <laughs> อาศัยแม่เฒ่าอยู่อยู่ตอนนี้ ก็จักคลิปนี้ก็จักเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะรวมๆกันไปมุนอุ้ยปุ้ยคือเก่าแหละครับ ผมก็สิย่างกลับแล้วครับก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับกดติดตามกดแชร์ให้นะครับ สำหรับพี่น้องครับพ้อคลิปหน้าครับบ่โดนหรอกครับอีก มือเฮ็ดงานผมก็บ่ได้ถ่ายหรอกมันตัดคลิปยากบ่มีเวลาครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย